จริงๆแล้วการแก้ปัญหาของการศึกษาไทยมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง มันต้องทำเปลี่ยนแปลงกันทั้งระบบเลย แต่ว่าในเมื่อเรายังไม่มีโอกาสได้ทำถึงขนาดนั้น ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสทำอะไรได้ เราก็น่าจะช่วยกัน อย่างวันนี้ก็มาที่โรงเรียนศรีอุดมวิทยาที่จังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งเขาก็เป็นโรงเรียนที่รับดูแลน้องๆตั้งแต่อายุสัก 4-5 ขวบ จนถึงสัก 12 ขวบ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นแรงงานทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติ ก็มาทิ้งไว้ให้อยู่ประจำ เขาขาดแคลนหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหาร ซึ่งเด็ก 230 คนเนี่ยรัฐก็ให้เขาแค่ 20 บาท 20 บาทเนี่ยต้องดูแลเช้ากลางวันเย็นเรื่องอาหารการกินนะครับ และต้องอยู่ยังไงก็ไม่พอ นี่ก็คือสิ่งที่เราพอที่จะช่วยทำได้ แล้วก็โรงเรียนก็จะว่าแล้วก็ทรุดโทรมเยอะ ตรงนี้สิ่งที่เราทำได้ทันทีก็คือเราช่วยดูแลในระยะสั้น ให้เขาสามารถที่จะอยู่ได้ทุกวันทุกวัน ด้วยศักยภาพของเราเองเนี่ยคงจะไปช่วยดูแลเรื่องการศึกษาทั้งหมดคงไม่ได้ แต่ว่าที่ไหนที่เราพอจะทำได้ แล้วเราพอที่จะมีกำลังจะทำก็ควรจะทำระยะกลางก็คือการสร้างแนวร่วมนะครับ แต่ว่าคนทั่วไปอาจจะไม่รู้เลยว่าสถานการณ์การศึกษาเป็นอย่างไร ก็อยากให้เขาเห็นว่าการศึกษาปัจจุบันเมืองไทยเขายังต้องการอะไร ยังขาดแคลนอะไร ก็เลยอยากจะทำไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook นะครับ หรือโดยส่วนตัวที่เราพอมีมูลนิธิที่เราพาเรื่องของครูนะครับ เรื่องของคนที่จะมาร่วมนะครับ ก็พยายามจะแชร์ให้ความรู้ว่าการศึกษาไทยต้องการความช่วยเหลือมากจะทำอย่างไรล่ะผมช่วยวันนี้ผมช่วยได้1โรงเรียน แต่ถ้าเกิดมีคนรู้ว่าที่จริงแล้วมีโรงเรียนแบบนี้อยู่ทั่วประเทศไทยเลย ก็อยากจะเป็นสื่อกลางพาไปดูหรือได้เห็นบอกเล่ากัน บางครั้งก็มีไอเดีย แต่ไอเดียนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะมาแชร์นะว่าอย่างนู้นอย่างนี้น่าจะดีกว่า แล้วก็ข้อมูลจากท่านทุกคน แล้วจากสิ่งที่เราไปดูด้วยตัวเองต้องมาร่วมกัน ร่วมกันทั้งความเห็น ร่วมกันทั้งสร้างเครือข่ายความช่วยเหลือนี่แหละครับการศึกษาก็คือเรื่องของการมีส่วนร่วม วันหนึ่งถ้าเกิดเรามีโอกาส ซึ่งเป็นระยะยาวเนี่ยนะครับ เราจะช่วยในการปรับโครงสร้างการศึกษาไทยให้ดีขึ้นกว่านี้ ให้เขาสามารถแข่งขันได้ ให้เด็กไทยรุ่นใหม่ไม่ว่าเขาจะยากดีมีจนเนี่ย นะครับ ให้มีโอกาสมากกว่าเดิม เพราะรู้เลยว่าการศึกษาเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่สุด มันเป็นต้นทางเลยแหละ ของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ การแก้ปัญหาสังคม ปัญหาสิ่งแวดล้อม ทุกปัญหา มันมาจากการศึกษาก่อน ตรงนี้แหละครับ ทั้งที่มีโอกาสที่ได้ทำอะไรบ้าง ในระยะสั้นในลงไปช่วยนะครับ เฉพาะจุดระยะกลางเผยแพร่ดึงเครือข่าย มันจะส่งผลให้ระยะยาว เราได้ข้อมูลทุกอย่าง แล้วเมื่อเรามีโอกาสไปทำแล้วเนี่ยอยากให้การศึกษาไทยมันเติบโตแบบก้าวกระโดด แล้วคำพูดที่ว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเนี่ยมันไม่ใช่วาทกรรม มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ